อ่ะสวัสดีทุกคนครับพบกับครูนนทวัฒน์เหมือนเดิมนะครับครูโซ่นะครับนักเรียนหลายคนก็รู้จักกันดี เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะครับนักเรียนเลยไม่ได้มาเรียนโรงเรียนนะครับ ก็ต้องได้สอนออนไลน์ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะครับ ใส่แมสปิดปาก แล้วก็ล้างมือให้บ่อยๆนะครับ ที่สำคัญก็ทิ้งระยะห่างด้วยนะครับอ่ะมาดูนะครับ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนะครับ เราเรียนนะครับ วันนี้เรื่องเศษส่วนและการบวกการลบการคูณการหารเศษส่วนนะครับหนึ่งการที่สามนะครับอ่าวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้วในชั้นป สาม นะครับ แต่มันก็จะเข้มข้นขึ้นนะครับ ถามว่ายากไหมมันไม่ยากครับนักเรียน ตั้งใจฟังครูให้ดีนะครับ ตั้งใจฟังครูให้ดีแล้วก็ดูตามครูสอนนะครับไม่เข้าใจก็ให้กลับไปดูใหม่ได้นะครับอ่ะโอเคครับไปกันเลยอ่ะนะครับต่อเลยครับไปเลยครับ มาดูเรื่องแรกครับ ดูตามครูนะครับดูตามหน้าจอที่ครูกำลังสอนตอนนี้นะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเอ่อเรื่องความหมายและการอ่าน และการเขียนเศษส่วนนะครับอ่ามาดูครับจุดประสงค์การเรียนรู้นะครับหนึ่งครับระบายสีหรือแรงเงาเศษส่วนที่กำหนดให้ได้นะครับสองเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีหรือแรงเงาและอ่านเศษส่วนได้สามให้ผลได้สี่สื่อสารสื่อความหมายคณิตศาสตร์และนำเสนอได้นะครับอ่ะสี่ตัวนี้นะครับ เราต้องเรียนในในในเรื่องนี้นะครับอ่ะมาดูครับต่อเลยอ่ะตัวนี้ครับดูจากรูปนะครับมีทั้งหมดกี่รูปเอ่ยมีทั้งหมดสี่รูปใช่ไหมครับสังเกตไหมว่าสี่รูปนี้นะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แต่ดูการแบ่งเขานะครับเขาแบ่ง แบ่งไม่เหมือนกันนะครับ รูปแบบไม่เหมือนกัน แต่เมื่อเอาสองชิ้นนี้มาวัดปริมาณแล้วนะครับ เท่ากันทุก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 อย่างเลยนะครับ นี่คือเหตุผลนะครับ มาดูว่าทำไมนะครับ นี่ครับ แต่ละส่วนเป็นหนึ่งในสองของกระดาษหนึ่งแผ่นเห็นไหมครับนะครับ แต่การตัดของเขานั้นไม่เหมือนกันเลยนะครับ แต่ด้วยเนื้อของกระดาษที่เราตัดออกมาแล้วนะครับ มันจะมีมีได้เท่ากันทุกอย่างนะครับ นี่คือความอัศจรรย์ของเรื่องเศษส่วนอ่าเราต้องเรียนให้ได้นะครับนั่นเองครับ ชั้นป สี่ นี่ต้องต้องต้องเรียนให้ให้ได้แล้วนะครับ ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับ ต่อไปครับเราจะเขียนเศษส่วนได้ยังไงฮะถ้าเราเอาคำอ่านเราจะเป็นหนึ่งในสองนะครับ เขียนแทนด้วยหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองเหมือนที่ครูเคยสอนไปแล้วนะครับ ตอนป สาม นะครับ ข้างบนคือเศษข้างล่างคือส่วนนะครับ หนึ่งส่วนสองอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับไม่มีอะไรยากครูไหนที่มันง่ายครูจะข้ามไปเลยนะครับ ตัวเลขตัวบนเรียกว่าเศษนะครับตัวล่างเรียกว่าส่วนนะครับไม่ต้องสนใจนะครับถ้าตัวบนเรียกว่าเศษอย่างเดียวเลย ตัวล่างเรียกว่าตัวส่วนนะครับอ่ะนี่เหมือนกันครับ ระบายสีหนึ่งในสี่ของกระดาษหนึ่งแผ่นก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับง่ายๆนะครับไปแล้วนะ แต่นะครับถ้าเมื่อไหร่ ที่เราแบ่ง ออกมาแล้วไม่เท่ากัน เราจะไม่สามารถ พูดได้ว่าเป็นเศษส่วนนะครับเพราะมันไม่แบ่งแบ่งไม่เท่ากัน อันแรกนะครับสีน้ำเงินนิดเดียวเองนะครับอันที่ไม่ได้แบ่งตั้งเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นแบ่งเป็นสองส่วนไม่เท่ากันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นแบ่งเป็นสามส่วนไม่เท่ากันนะครับสีเหลืองต่อไปสีชมพูก็เหมือนกันนะครับแบ่งออกเป็นสี่ส่วนไม่เท่ากัน เราจะบอกว่าเศษเราจะบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสี่ไม่ได้นะครับเราจะบอกว่าเศษหนึ่งส่วนสามก็ไม่ได้นะครับ นั่นนั่นคือหลักการคิดของเรื่องเศษส่วนนะครับ ต่อไปครับมาดูนะครับ จงเขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสี อ่านะครับว่าเป็น ยังไง หนึ่งนะครับ นี่ครับเศษส่วนก็คือหนึ่งส่วนสองอ่านว่าเศษหนึ่งส่วนสอง นะครับถ้าเรามาเขียนเป็นคำอ่านว่าหนึ่งส่วนสองธรรมดาเราผิดนะฮะเราต้องมีคำหน้าด้วยว่าเศษทุกครั้งนะครับถ้าเป็นเรื่องเศษส่วนต้องเศษหนึ่งส่วนสองนะครับต่อไปครับตัวนี้ฮะ อะไรครับ อะไรครับก็เป็น ติ๊กตอกติ๊กตอก นักเรียนทางบ้านต้องตอบได้แล้วฮะตอบ อันนี้ก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนสามนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเศษหนึ่งส่วนอะไร เออเป็นส่วนที่ระบายคือหนึ่งส่วนนะครับทั้งหมดคือมีกี่ส่วนเอ่ยสี่ส่วน นะครับก็เป็นเศษหนึ่งส่วนสี่ นะครับ ต่อไปครับ ข้อสี่ครับ เป็นเศษหนึ่งส่วนอะไรครับ เศษหนึ่งส่วน สองครับเห็นไหมครับ ง่ายๆนะครับเรื่องเศษส่วน ต่อไปข้อหกครับ ข้อหกก็เป็น เศษหนึ่งส่วนอะไรเอ่ยทั้งหมดกี่ส่วนครับ เศษหนึ่งส่วนอะไร ส่วนสี่นะครับน่าง่ายๆนะครับ อ่ะเรามาดู เศษส่วนนะครับประกอบไปด้วยอะไรบ้างอันดับแรกนะครับเศษส่วนประกอบไปด้วยตัวเศษนะครับ ซึ่งแสดงถึงที่กล่าวมาเมื่อกี้นี่เองคือตัวระบายสีนะครับส่วนตัวส่วนก็คือทั้งหมดนะครับที่เขียนที่เท่าๆกันนะครับ นั่นคือเขาเรียกว่าตัวส่วนทั้งหมดเท่าไหร่ทั้งหมดแปดส่วนก็เป็นหนึ่งส่วนแปด สองส่วนแปด สามส่วนแปด สี่ส่วนแปด นะครับ นี่คือเรื่องเศษส่วนนะครับ อ่ะ นี่เหมือนกันครับจงเขียนเศษส่วนแล้วแสดงส่วนที่ระบายสี อ่ะเขามีรูปให้เรานะครับให้เราระบายให้เราเขียนในรูปของเศษส่วนนะครับแล้วก็คำอ่าน อันนี้จะเป็นอะไรฮะเป็นอะไร ตอบเลยนะครับเก่งแล้วนะครับเป็นเศษ เศษสองส่วนสี่ นะครับระบายสี ระบายสีสองส่วนนะครับทั้งหมดสี่ส่วน นะครับ ต่อไปครับอันนี้เป็นอะไรฮะ เป็นรูปมุมแมลงนะครับทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย ทั้งหมดกี่ส่วน ทั้งหมดหกส่วนนะครับก็จะเป็นเศษ เศษสี่ ส่วนหกนะครับ อ่าง่ายๆนะครับต่อไปข้อสามครับข้อสามมาแล้วครับ ทั้งหมดกี่ส่วนเอ่ย ทั้งหมดกี่ส่วน ทั้งหมดแปดส่วน ระบายสีกี่ส่วนครับ สี่ส่วนก็จะเป็นเศษ สี่ส่วนแปดนะครับ อ่ะ ซึ่งมันไม่ยากเลยนะครับนักเรียนครับถ้าตั้งใจทำจริงมันไม่ได้ยากเลยเราก็ดูคำ ดูคำสั่งเขาว่าเขาต้องการอะไรนะครับ นี่เขานี่บอกว่าแล้วครับจงระบายสีเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าหนึ่ง พร้อมทั้งเขียนเศษส่วนและคำอ่าน นะครับ จงระบายสีเศษส่วนที่มีตัวเศษมากกว่าหนึ่งพร้อมทั้งเขียนเศษส่วนและคำอ่านเราต้องเขียนเศษส่วนและคำอ่านด้วยนะครับตัวนี้ อ่ะมาดูกัน ข้อหนึ่ง อะไรครับ เราจะระบายสีอะไรก็ได้ครับ เราจะใช้ระบายสีอะไรก็ได้อ่า บางคนบอกว่าผมต้องการระบายสีสองช่องครับก็ระบายสีสองช่องเราก็ต้องอ่านด้วยนะครับว่าเป็น เศษสองส่วนสามนะครับมานะครับไม่ยากอะไร อ่ะจบแล้วครับเรื่องนี้วันนี้นะครับ อ่าวันนี้การบ้านเราที่ครูให้ไปนะครับแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง นะครับ นี่ดูตามหน้าจอคุณครูนะครับ แบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง การบ้านที่ครูให้เราพวกเราไปนะครับ แบบฝึกหัดนะครับ จากรูปด้านบนเขาบอกว่านะครับส่วนส่วนส่วนที่ระบายสีในข้อใด เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับเราก็ดูว่า อ่าอะไรบ้างเป็นหนึ่งส่วนสองเราก็ นำมาเขียนลงในช่องที่ครูชี้อยู่นี้นะครับ อ่านะครับ อย่าลืมนะครับว่ามันมีข้อหลอกอยู่นะว่าบางบางบางข้อมันอาจจะ ไม่ใช่เศษส่วนแท้นะครับมันเป็น เศษส่วนไม่เท่ากันนะครับต่อไปครับนี่ก็ตามนี้เลยครับอ่านโจทย์ตามนี้เลย ข้อใดระบายเป็นหนึ่งส่วนสามข้อใดที่เป็นหนึ่งส่วนสี่แล้วก็เอามาเขียนลงไปเอาแล้วมาเขียนครับก็เอาตัวหนังสือก็ขอคองออะไรต่างๆนะครับมาเขียนลงไป ต่อไปหน้าต่อไปครับ อันนี้หน้าต่อไปครับ เขียนเศษส่วน แสดงส่วนที่ระบายสีพร้อมทั้งคำอ่านนะครับพร้อมทั้งเขียนคำอ่าน ข้อนี้ครับเราให้เขียนตัวเลขก่อน เขียนตัวเลขแล้วก็อ่านว่าอะไรครับ อ่าแล้วก็อ่านว่าเศษอะไรส่วนอะไรนะครับ เสร็จแล้วก็นำมาส่งคุณครูเป็นอันจบสิ้นภารกิจใน สัปดาห์นี้นะครับ ในวันนี้นะครับอ่ะโอเคครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับ มีปัญหามีอะไรสอบถามพ่อแม่ผู้ปกครองก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆก็ให้เข้ามาหาคุณครูได้นะครับ โอเคครับ สอบถามได้ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ